โอเค สรุปนะครับมี สี่ อย่างนะครับ อย่างที่ หนึ่ง ก็คือ no pointing นะครับ ไม่สามารถชี้นะครับเพื่อสื่อสารนะครับสองนะครับ no understand not understand a language ไม่สามารถเข้าใจการสื่อสารในรูปแบบของภาษานะครับสามนะครับ playing with one toy only oh only one toy นะครับสามคือเล่นของเล่นแค่อย่างเดียวนะที่ชอบแล้วก็เล่นอยู่อย่างเดียวนะครับ ไม่เล่นอย่างอื่นเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ no imitation play ไม่สามารถเล่นเลียนแบบอะไรบางอย่าง หรือว่าไม่สามารถเล่นในจินตนาการได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถสังเกตเห็นได้ในในเด็กนะครับที่อายุแค่ สิบแปด เดือนเนี่ยสามารถสังเกตได้แล้วนะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องรอให้คุณหมอ diagnose นะครับ เพราะว่าอย่างเคสของ Dr. Mary Barbera เนี่ยบอกว่าใช้เวลานานมากนะครับที่กว่าจะรอว่าคุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยเป็นออทิสติกลูกชายเนี่ยเป็นออทิสติกนะครับ ก็คือก่อนเกือบ สาม ขวบอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะช้านะฮะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าน้องเป็นก่อนหน้านั้นก็จะดีกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Dr. Mary Barbera นะครับ Dr Mary เนี่ยมีลูกชายที่เป็นออทิสติกนะครับ ก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกนะครับ ตั้งแต่ก่อน สาม ขวบนะฮะถามว่าช้าไหมก็ค่อนข้างช้า เพราะว่าปกตินะฮะ ถ้าสังเกตจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ในช่วงตั้งแต่ สิบแปด เดือน เด็กเป็นออทิสติกหรือเปล่านะครับ การวินิจฉัยอย่างเป็นทางการจะต้องให้คุณหมอเป็นผู้ทำเท่านั้นนะครับ แต่สามารถที่จะสังเกตเบื้องต้นได้นะครับ บางทีการที่เราจะรอให้คุณหมอวินิจฉัยอาจจะไม่ทันใจนะครับ เราก็สามารถทำเองในเบื้องต้นเอ่อเป็นการสังเกตไปก่อนได้นะครับ นั่นเอง โอเค เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ no pointing นะครับ
Pointing is, but it's very important. And by eighteen months, or at least by two, a child should be pointing, not just once a month pointing, but like pointing a decent amount. Um, they should be pointing for things that they want, like juice or um, a toy. But they should also be pointing to get your attention, for joint attention is what we call it, by pointing things to show you things.
อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ พฤติกรรมที่สามารถสังเกตได้ก็คือการที่เด็กไม่ไม่ชี้นะฮะอันนี้ก็คือพูดถึงอายุประมาณ สิบแปด เดือนนะครับ eighteen months old นะครับอายุ สิบแปด เดือนเนี่ยควรจะสามารถใช้การสื่อสารได้โดยการชี้นะครับ บอกเราว่า อย่างอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างนะฮะอันนี้ด็อกเตอร์ยกตัวอย่างว่า สมมุติเวลาเราเห็นเครื่องบินเห็น airplane นะแล้วก็เครื่องบินบินมาชูเราชี้ให้เด็กดูว่าดูนู้นสิเครื่องบินนะครับ น้องควรจะเรียนรู้ว่าโอ้การชี้เนี่ยเป็นการบอก
That's flying up above. Even if they don't have the language to say airplane, if they're pointing with their index finger
อ่าก็คือสังเกตได้ว่าถ้าเขาชี้ตามเราถ้าเขามีการสื่อสารบอกด้วยการชี้เอ้ยตรงนู้นไอ้ตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ชี้ตามตั้งแต่อายุ สิบแปด ขวบเนี่ยเออโทษที สิบแปด เดือนเนี่ยนะครับก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการสื่อสารแบบนี้เลยเนี่ยก็คืออันนี้อาจจะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในสิ่งที่เราสังเกตได้นั่นเองนะครับผมอย่างที่สองก็คือ not understanding a language นะครับการที่น้องไม่เข้าใจเนี่ยหรือว่า not understand นะครับนะครับก็คือเหมือนไม่เข้าใจภาษานะครับไม่ได้หมายความว่าต้องตอบโต้ได้นะแต่หมายความว่าถ้าบอกแล้วเข้าใจอย่างเช่นมานี่สิมานี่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 อย่างเงี้ยนะฮะเขาเข้าใจไหมว่าเราเราเรียกเขาด้วยภาษามานี่มานี่มานี่อย่างเงี้ยนะฮะมาหาแม่สิมาหาแม่มามาเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเข้าใจภาษาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะครับก็คืออันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่สังเกตได้เช่นกันนะครับถัดมา ครับผมถัดมา
I was talking can have both and not have autism, but Lucas had a very severe expressive and receptive language delay. So in addition to looking at pointing and language, I also want to look for things like playing. Does the child play with some toys, uh, more than just one toy, or is he super focused on one object?
โอเคถัดมานะครับก็คือการ play นะหรือว่า playing นะครับการเล่นเนี่ยถ้าสังเกตว่าน้องเล่นของเล่นแค่อย่างเดียวหรือเปล่า playing with only one toy หรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยของเล่นที่น้องเล่นอาจจะมีเยอะนะส่วนมากก็คือเอ่อมีเยอะมากนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาเล่นของเล่นแค่อย่างเดียว ไม่สนใจของเล่นอย่างอื่นอันเนี้ยอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสังเกตได้ว่าอ่ะมีสเปกตรัมของการเป็นออทิสติกนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ
Waving.
อ่ะโอเคถัดมาครับก็คือ imitation play นะครับการเล่นบทบาทสมมุตินะฮะ imitate ก็คือเอ่อการเลียนแบบนะ imitate imitation นะครับก็คือการเลียนแบบนะครับ imitation นะครับ imitation เอ่อเลียนแบบนะการเล่นแบบเลียนแบบเนี่ยน้องสามารถเล่นในจินตนาการหรือว่าเลียนแบบการที่เราให้น้องเล่นได้ไหมนะครับ imitation play ดูได้จากการเล่นนะครับ
Or making an airplane fly. So it's not just if they're talking or not. We also really need to look at things like play, imitation, and whether or not the child understands language.
อ่ะโอเคยกตัวอย่าง เครื่องบินก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ดูว่าโอ้เนี่ยเรากำลังเล่นเป็นเครื่องบินนะ เราดูซิว่าน้องเนี่ย เล่น เป็นเครื่องบินตามเราหรือเปล่านะสมมุติว่าเรา แล้วเราก็ทำท่าเหมือนเครื่องบินอย่างเงี้ยหรือเราทำท่าเป็นรถไฟก็ได้จุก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 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะดูว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมว่าสามารถจินตนาการตามเราได้ไหมว่าตอนนี้เขาจะเล่นบทบาทสมมุติเนี่ย เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถทำได้ไหมนะครับ ถ้า ทำไม่ได้นะหรือว่า no หรือว่า limit นะครับ คือไม่ไม่มีความสามารถตรงนี้นะก็คือเป็นอีกหนึ่งในสเปกตรัมนะครับที่เราสามารถสังเกตได้นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไปเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ